เราก็จะมาถึงวัดนะครับ อันนั้นจะเป็นสำนักหรือวัดอะไรนะฮะ
วัดครับ
วัดเนาะ
อันนี้พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าที่นี่คือถ้ำนาคาเก่า
ถ้ำนาคาเก่า
จริงๆจริงๆเขาต้องไปอีกเส้นทางหนึ่ง 300 เมตร
ครับ
แต่ไม่รู้เส้นทางไหนยังไม่เคยไป
ใช่
แต่ว่าถ้าจากพระอาจารย์บอกว่าถ้าจะกราบด้านล่างคือกราบตรงนี้แหละ
นะฮะ
ตรงนี้ถูกต้องคือเป็นศาลเก่า
ตรงนี้
เราก็มากราบไหว้ตรงนี้
เนี่ยครับมาถึงแล้วนะฮะเนาะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปนะฮะต้องจองล่วงหน้านะครับ
ไม่ขึ้นครับ เราไม่ได้ขึ้นครับ
นะครับ ใช่
คือ เรามาที่นี่คือจบเลย
จบนะ
จบคือเสร็จภารกิจของเรา
อืม
แล้วทีนี้คือ เราก็ค่อยวางโปรแกรมใหม่ว่า จะ กลับเลยไหมหรือ จะกลับเลยไหมหรือ ไปต่ออีกสัก 2-3 ที่ที่เรายังพวกเรายังไม่ได้ไปครบเลย
นะฮะ
คือใจจริงอ่ะไหนๆก็มาแล้วก็คืออยากไปให้หมด
ครับผม
ความตั้งใจอ่ะอยากไปให้หมดแล้วก็ค่อยกลับ ไปที่ทำงาน
ใจความตั้งใจของผมอ่ะผมอยากขึ้นไปมาก
แต่ว่า
แต่มันไม่ได้มันไม่จองคิวนะฮะ
ถ้าอยากจะขึ้นไปนะครับ จองไว้เลย
นะฮะ
จองไว้สัก
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
คือถึงเวลาเมื่อไหร่เราค่อยมา
นะฮะ
โอเค เดี๋ยวจองไว้2
โอเค
คน
อ่า
จองไว้ แต่ตอนนี้เราไปไหว้กันก่อน
อืม อ่าฮะเราไปก่อนนะฮะ
เสร็จภารกิจของเราแล้วก็กลับ
อืม
นะครับ พวกเราก็มาถึงนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ถามพระอาจารย์
ไก่ป่าเยอะ
นะฮะ พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าจะกราบไหว้
ทา งไปนะ
ก็มาไหว้ตรงนี้ก็ได้
FC ทางขึ้นที่จะไปไหว้เนาะ
ไหว้ด้านล่างก็ได้ หรือว่าจะไปไหว้ข้างบนก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับ300 เมตร ผมก็จับพิกัดถ้ำนาคาครับ พิกัดก็พามาที่นี่นะครับ
หลวงปู่
นี่ที่นี่แล้วก็ไปต่อถ้ำนาคีไหม
เราจะไปต่อถ้ำนาเชีย
ใช่
เราต้องไลฟ์สดนะเนี่ย
มีสัญญาณไหมของที่นี่
ไม่รู้ดูกัน ถ้านาชีนะจะไลฟ์สดเลย บ่อน้ำอะไรนะ
ต้องขึ้นบันไดไปใช่ไหม
นี่นะฮะ น่าจะเนาะ
อาจารย์บอกว่าต้องขึ้นบันไดไปใช่ไหม
อ๋อไม่รู้เหมือนกันน่าจะขึ้นบันได
อ๋อ
ทางเข้า ถ้ำรอยพระพุทธบาท
ทางเข้า รอยพระพุทธ
รอย
นี่ให้มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ลองถามดู
นี่ครับทางขึ้นเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
โอ้ใช่ด้วยเป็นรูปนี่เป็นหินนะนี่
ฮะ
นี่ตรงนี้ดิ ตรงนี้
ฮะ
ตรงกำลังก่อสร้างพญานาคเลย
เป็นหินนะฮะ
สวัสดีครับผมขอถามหน่อยครับ ถ้าเราขึ้นไปตรงนี้จะขึ้นไปทำอะไรถึงไหนครับ
ไปถึงพระองค์ขาวๆที่เรามองเห็นแต่ไกลๆนะคะที่อยู่ตรงหน้าผา จะมีพระองค์สีขาว ขึ้นไปถึงแค่ตรงนั้นค่ะ
ครับ ไกลไหมฮะจากนี้ไป
500 เมตรค่ะ
500
ไปไหม
คุณไหวไหมอ่ะ
แต่ว่าผมได้มาแล้วผมได้เห็นนี่ผมก็ดีใจแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้สวยมากเลยองค์ปู่ที่กำลังสร้าง
ค่ะ
ใหม่ขอพรตรง ขอพรได้ไหม
องค์ปู่แล้วฝั่งย่าองค์ย่าอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
ปู่ย่าอยู่ฝั่ง
อันนี้คือองค์ปู่
ค่ะอันนี้องค์ปู่อันนู้นองค์ย่า
นี่นะ อันนี้องค์ปู่นะ FC
อันนี้ปู่ ดำอันนู้นย่าคำ
ปู่ดำกับย่าคำเหรอครับ
ค่ะ
ปู่ดำกับย่าคำนะ
อ๋อแล้วที่เขาบอกว่าเป็นถ้ำนาคาเนี่ยอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
นี่นะย่า
ไปขึ้นอีกที่นะคะไปขึ้นทางอุทยาน
คำ
ไปออกจากนี่ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง300 เมตร เข้าตรงน้ำตกตาดวิมานจะเป็นทางขึ้น
คือ
นาคาค่ะเป็นทางขึ้นอุทยานไปถ้ำนาคา
ครับโอเคเราคงจะสุดได้แค่นี้แหละ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสอีก
ค่ะ อันนี้
เราจะต้อง
เราต้องจอง
มาค่ำแล้วเนาะถ้ามาค่ำแล้วมันจะขึ้นไปมันก็จะมืดแล้วค่ะ
ก็คือเราคงขึ้นไปไม่ได้ละ
ค่ะ
ตอนนี้นะ
ใช่ขึ้นไม่ได้เพราะว่า500 เมตรเลย
500
คือเราขึ้นไปปุ๊บมืดแล้วลงมาไม่ได้
มืดค่ะ
อ๋อ
เวลาลงจะอันตรายเพราะว่ามันทางมันลื่นเพราะว่าฝนมันตก
เพราะฉะนั้นแล้วเราขอพร
โอเคฮะ
องค์ปู่ดำกับย่
ขอบคุณนะ
เชื่อคำค่ะอย่าเชื่อคำ
าคำ
ครับผม
นะครับ ก็ สวยมาก สวยมากเลย เดี๋ยวผมกลับไปผมจะต้องซื้อขาตั้งกล้องใหม่แล้วตั้งไม่ได้ พี่ตะพูไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ด้วย เหมือนในความฝันเลย พญานาคเป็นแบบนี้แหละ
อะไรนะ
พญานาคเป็นแบบนี้แหละในความฝัน
ในความฝันเป็นแบบนี้เลยนะ
เป็นแบบนี้เลยเสียน เนี่ยเป็นเหมือนงูเนี่ย แต่มีงอนนะ นี่ลองซูมเข้าไปสิ เป็นเหมือนงูแต่มีงอน เป็นแบบนี้แหละ มีเขี้ยว ในความฝันนะ
อ่าฮะ
แต่ในความฝันน่ะจะมีแสงประกายด้วยนะ
แสงประกายนะ
มีแสงออร่าแสงวิบวับวับวับ
เราคงจะมีบุญแค่นี้นะ
กดสีแดงให้ด้วย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องทัพภู ชาแนลครับขอบคุณครับผม นะฮะเราก็จะ ไปไหว้แม่ย่า คำนะฮะ FC
ไปเปิดละ ไปเปิดละ
อะไร เราไปทางไหนฮะ FC ต้องรอดนะฮะ จะมีองค์ปู่ฤาษีเนาะ แม่ย่าคำนะ FC ตรงนี้ ขออนุญาตครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา ปู่ดำย่าคำ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา ปู่ดำย่าคำ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทามิ ปู่ดำย่าคำ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ข้าพเจ้าได้มาไหว้กราบสักการะ อันปู่ดำย่าคำนะ ปู่ดำย่าคำ จงจะให้ปลอดภัยนะ จากมีลาภ มาทำค้าขาย โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ FC ก็จะเดินดูรอบๆ นะฮะ เข้ามานี่ขนลุกเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับผม